ไอ อำเภอพล ครับไก่ เปิดดูเลยดูว่าไอ้ นกกระจอกเทศบุรีรัมย์เนี่ยได้ที่เขาพอดีเลย แล้วคุย เห็นคุยแล้วรู้สึกว่าถูกชะตา แล้ว ได้ความจริงใจด้วย
บ้านเรา เหมือน
แม่จ่ายตังค์
คนใน คนที่บ้านก็ไปเอาแฟนอยู่ที่นั่นคุยเหมือนกันเลย
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
พูดถึงไม่คุยเหมือนกันเลยคนที่ไปเอา
อ๋อเออ
แฟนอยู่ที่กระนวลน่ะ คนบ้านพี่น้องกันนี่แหละไปเอาเมียที่กระนวลเหมือนกัน
พอดีเลย
เท่าไหร่
อันนี้คนกันนวล
ก็นั่นแหละที่
เสร็จแล้วครับผมวันนี้ก็ลูกค้ามารับ
ไอ้พ่นน่ะก็ไปเอาเมียกันนวลนะ
ลูกนกกระจอกเทศผู้หนึ่งเมียสามนะครับผม
ลูกน้องป้าแต๋วน่ะ นั่นแหละก็ เป็นคุย
มีไปเลี้ยงกันอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ใกล้ๆบ้านเราเองลำปลายมาศนะครับผมก็สนใจลูกนกกระจอกเทศก็สามารถโทรติดต่อ มาที่เบอร์ 0807499614 นะครับผมของเสียทัศน์ส่งขาดนะครับผมมีจำหน่ายอยู่นะครับสวัสดีครับผม
แต่ยกมา ลำเลียงนกขึ้นรถนะคะ
ไปเที่ยวนครปฐม
จะไปอยู่นครปฐมแล้ว จากหนุ่มสาวสุรินทร์จะกลายไปเป็นหนุ่มสาวนครปฐมนะคะ เอาสแลนใส่ด้านในแล้วค่อยเอาตะข่ายรัด
มันแดดห่อนโอ้ตัวด้านคุ้มแข็ง สงสารสงสาร คุ้มแล้วพี่นู่นคุ้มมาจากข้างในเลย
มันติด โอเคอย่างนั้นอยู่แล้วก็อันนี้ก็ค่อยรัดเอา
ลมมันก็อยู่ท้ายเท่นี้หรอครับรัดเลย ตัวนี้รัดก็เลยพ่อพี่
มีตัวรัดไหม เอากระสอบทับเลย
ยังล้างเลยนี่
เชือกสั้นนะ กินน้ำก่อนนะพี่
ครับ
ถ่ายรูป
ฮะ
เออแค่นี้ละสิไป
เดี๋ยว